ศึกษาทางไกลใฝ่คุณธรรมนำสู่ความพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านเบิดใหญ่ ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 11 คน บริหารงานโดย นางสาวดาราละครพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทุกระดับชั้น เพื่อแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่มีครูไม่ครบตรงตามวิชาเอก โดยดำเนินการตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 รวมถึงโรงเรียนมีรูปแบบนวัตกรรม C5 plus 1 Model ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม และพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้บรรลุเป้าหมายการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ผลการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และคะแนนเฉลี่ย 4 รายวิชา มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ด้านการบริหารงานบุคคล ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้สามารถจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมบูรณาการตามบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านวิชาการ ดังนี้ โรงเรียนบ้านเบิดวิทยา ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก ในการนำเสนอผลงานกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต ระดับประถมศึกษา ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการสุจริต ปีงบประมาณ 2567 ระดับภูมิภาค 3. ด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีความปลอดภัย และมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านเบิดวิทยา ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง เป็นสถานศึกษาปลอดภัย และเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ 4. ด้านการบริหารงบประมาณ สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยการประชุมวางแผน ร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน ให้บรรลุเป้าหมาย การยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็ก ความสำเร็จของการจัดการศึกษาในวันนี้ เกิดขึ้นโดยการนำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาใช้สร้างโอกาสในการเรียนรู้ สร้างความสุขให้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่